ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาออกมาร้องเรียนให้เพจดังเนี่ยช่วยเหลือเธอนะคะเพราะว่าเธอถูกผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะทำร้ายทุบตีเธอนะคะจนใบหน้าเนี่ยฟกช้ำพังยับเยินอย่างที่เห็นเลยค่ะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้คิมซิกเนเจอร์ค่ะได้ออกมาแชร์รูปภาพของหญิงคนนี้สภาพใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเขียวช้ำยับเยินเลยค่ะตาปูดบวมปากแตกจมูกแตกอยู่บนเตียงของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะแล้วก็มีข้อความบางช่วงบางตอนบอกว่าหญิงคนนี้เป็นบุคลากรในโรงเรียนแห่งหนึ่งแต่ว่าที่สภาพหน้าตาเป็นแบบนี้เพราะว่าถูกผู้อำนวยการชกต่อยในโรงเรียนซึ่งเป็นสถานที่ราชการค่ะอีกทั้งมีการกล่าวอ้างต่อด้วยว่าก่อนเกิดเหตุนั้นเป็นช่วงเวลาหลังจากเลิกงานกีฬาสีซึ่งทางโรงเรียนก็มีการเลี้ยงส่งครูคนหนึ่งและผู้อำนวยการที่ก่อเหตุก็ดื่มเบียร์จนเมาด้วยค่ะหลังจากงานเลี้ยงเสร็จลงนะคะทุกคนก็ช่วยกันเก็บของระหว่างนั้นเองค่ะทางผู้อำนวยการก็เกิดมีปากเสียงกับผู้หญิงคนที่อยู่ในภาพก่อนที่ผู้อำนวยการจะก่อเหตุทุบตีที่ใบหน้าของเธออย่างรุนแรงค่ะโดยผู้สื่อข่าวช่องวันของเรานะคะคุณอนุศักดิ์ภูมิเทศลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนนี้ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนเอราวัณหนึ่งตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะวันนี้ที่โรงเรียนมีการจัดงานบัณฑิตน้อย
ครับ
ด่าแบบสารพัดด่า
มอบใบประกาศให้กับนักเรียนที่จบชั้นอนุบาลสามทีมข่าวได้มีการพูดคุยกับนางแก้วนามสมมุติซึ่งเป็นแม่ค้าภายในโรงเรียนนี้นะคะมานานกว่า สิบแปด ปีแล้วก็เปิดเผยว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นภรรยาของผู้อำนวยการมีการจดทะเบียนสมรสถูกต้องนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ผู้อำนวยการคนนี้เขาก็มีภรรยาอยู่แล้วแต่ก็เลิกเพื่อที่จะมาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเรื่องของผัวเมียตีกัน
ด่าแบบสารพัดด่า ซึ่งสามีก็ อาจทนไม่ไหวเงี้ย ก็เลยล่อไปบ้างนึงพอล่อไปบ้างนึง
ครับ
ว่าอย่างนั้นก่อนจะเกิดเหตุนะคะผู้หญิงมีการด่าทอสามีคนนี้ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายสารพัดตัวสามีเองทนไม่ไหวค่ะก็เลยลงมือไปหนึ่งครั้งแล้วก็กลายเป็นสู้กันเรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรกคุณผู้ชมเกิดเรื่องแบบนี้มาถึง สี่ห้า ครั้งแล้วแล้วก็เกิดขึ้นนอกเวลาราชการทุกครั้ง
วันนี้ก็วันที่สามแล้วนะคะ
พอทะเลาะกันเสร็จนะคะผ่านไป สี่ถึงห้า วันทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกันใหม่
ที่เขาทำ
อา
ซึ่งบุคลากรในโรงเรียนเขาบอกว่าเขาชินชามาก
อ๋อเห็นแบบนี้บ่อย
ครับ
กับเรื่องนี้แล้วก็ไม่อยากจะยุ่งเลยค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
ด่าแบบสารพัดด่า ซึ่งสามีก็อาจทนไม่ไหวเงี้ย ก็เลยล่อไปบ้ากหนึ่งพอล่อไปบ้ากหนึ่งก็ผู้หญิงก็สู้สู้กันไปสู้กันมามันก็เลยกลายเป็นตีกันเพราะว่าเป็นเรื่องสองคนผัวเมียทะเลาะกันแล้วก็สามวันก็ดีกันห้าวันก็ดีกันค่ะถือว่าเป็นเมียเด็กมั้งเลยเอาแต่ใจบางทีผู้ชายก็สุดกั้นก็อยากฝากบอกว่าเขายังเหมือนเด็กอยู่อยากขอให้เขาโตกว่านี้เขาโชคดีแล้วที่ได้สามีที่ว่าเอาใจเขาขนาดนี้อะไรประมาณนี้
ค่ะทีมข่าวก็ไปสอบถามนะกับเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนอีกคนนึงเขาก็เปิดเผยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของผัวเมียทะเลาะกันจริงฝ่ายหญิงเป็นครูอัตราจ้างในโรงเรียนวันที่เกิดเหตุก็มีอาการมึนเมาแล้วก็ทะเลาะกันกับสามีซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประจำอยู่แล้วค่ะความกังวลว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อโรงเรียนได้ทีมข่าวก็พยายามจะติดต่อผู้บาดเจ็บนะคะทางแชทที่
ครับ
Facebook นี่แหละเจ้าตัวอ่านข้อความแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตอบอะไรกลับมาทั้งสิ้นส่วนผู้อำนวยการโรงเรียนที่ถูกพาดพิงเขาชื่อว่านายธนกฤษแก้วนามชัยวันนี้ยังไม่สามารถออกมาชี้แจงอะไรได้เนื่องจากว่าติดภารกิจมอบใบประกาศแก่เด็กนักเรียนในช่วงเช้าแล้วก็ต้องรอต้อนรับตัวแทนจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะเพื่อรอรับการประเมินผลงานโรงเรียน
ครับ อืม
ข่าวนี้ชักจะบ่อยเกินไปแล้วนะคุณผู้ชมคืออยากให้ทุกคนมีทัศนคติเหมือนกันคือว่าการทำร้ายกันน่ะความรุนแรงในครอบครัวในโรงเรียนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ยอมรับได้
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่ควรจะเป็นเรื่องที่ชินหรือว่าแบบผัวเมียทะเลาะกันไม่ใช่นะ
ถูก อย่าให้เกิดขึ้นอีกนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ